ขอเดชะใต้ฝ่าพระบาท
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณัง
ตติยัมปิสังฆังสรณัง
ตาเวรมณี สิกขาปะทัง
จากรท้องถิ่นสร้างภูมิคุ้มกันต่างๆให้กับเกษตรกรประชาชนให้มีการอบรมเชิงปฏิบัติการ เป็นสถานที่ศึกษาดูท่านเป็นอย่างสูงที่มาให้เกียรติมาเป็นประธานในครั้งนี้ สืบเนื่องจากเป็นศูนย์แลกเปลี่ยนเรียนรู้การทำ
ก็จะหมดไปนะครับ ก็ต้องขอบคุณครับและก็วันนี้ได้รับเกียรติจาก ภาคส่วนนะครับมาร่วม ในการเปิดศูนย์เรียนรู้
มะนาวนะครับมีหลายพันธุ์นะครับตอนนี้ก็ทองคำ
มันมีอุปกรณ์ให้ได้นี่
มีเคียงมี
พี่นัทครับสื่อมวลชนมาร่วมกัน
ธรรมชาติค่ะ
ค่ะ มี
เศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ มุ่งเน้นให้นักเรียนลงมือปฏิบัติจริง ฝึกสานตะกร้า
ว่าไม้ไผ่ โพราชันค่ะและ
ลมราชนก เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุข
ภะคะวะโตอะระหะโต
ยัมปิมะยังปันเตวิโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
ปริตตา อิมานิปัญจสิกขาปทานิ
เม จะ
สปป.ลาวนะคะจากประเทศกัมพูชานะคะ
ข้อที่3ก็คือสร้าง
ที่ผ่านมาที่ได้คุยกันนะฮะ แต่ส่วนแล้วตอนนี้นี่เขาก็ให้ทางกรมเขาก็ให้เราเนี่ย เตรียม ตั้งกองขึ้นมาอีกกองก็คือกองสาธารณสุข นะเมื่อถึงเวลานั้นนะเมื่อมีการถ่ายโอนเข้ามาตามพรบกระจายอำนาจ เราก็คงต้องมาดำเนินการในเรื่องนี้ ต้องมา จัดการต้องมาบริหารต้องมาดูแลประชาชนโดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพนะผมเองก็เลยคิดว่าใน ถ้ามีโอกาสได้กลับเข้ามา ทำงานอีกนะครับก็คงจะ เน้น ไปในเรื่องของสุขภาพประชาชน นะฮะซึ่งเป็นอย่างเป็น โรค อะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะ ไม่ต้องมาโรงพยาบาลไม่ต้องมากองกันเข้าแถวเรียงคิวกันอยู่ตรงนี้เราสามารถ ที่จะ ดูแลจัดการตรงนี้ได้นะนั่นก็คือเรื่องหนึ่ง นะครับส่วนเรื่องอื่นๆที่เราทำกันอยู่แล้วนี่ก็อย่างที่บอกว่า เรารับ การถ่ายโอนเรื่องการศึกษาเข้ามานะครับผมตั้งแต่ผมมาดำเนินการในเรื่องของการศึกษามาเนี่ย ก็พยายามทุ่มเทมาโดยตลอด นะฮะเพื่อให้การศึกษากับเด็กโดยเฉพาะเด็กที่อยู่ในชนบท ในพื้นที่ต่างๆนะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะประสบผลสำเร็จพอสมควรเราได้รับ รางวัลต่างๆมากมายนะฮะไม่ว่าในระดับประเทศ ในระดับจังหวัดนั่นก็คือผลงานที่ผ่านมาที่ทำกันแต่มันไม่สามารถที่จะทิ้งได้ถ้ามีโอกาสกลับเข้ามาอีกในส่วนตัวนี้เราก็ต้อง เดินต่อทำงานต่อ